ราคาแบบสักสองแสน
บ้านอะไรวะสองแสน
อ้าวไม่รวมที่ดินไงพี่สร้างเองอ่ะ
อ๋อ บ้านสร้างเองบ้านจริงอะเหรอ
อืม
อ๋อ
ก็คือผมมีเอ้ยผมเห็นไอ้นั้นอยู่ที่เขาแบบไอ้นั้นเนี่ย คือแม่แกซื้อที่ดินสองตู แปดแสน แต่ คือ พ่อเฒ่าเขาพ่อเฒ่าก็คือเหมือนพ่อของแม่ เขาขะเออลดราคาให้
อืม
ครึ่งหนึ่งเพราะว่า อีกคนก็เป็นแม่เลี้ยงไง
อืม
เลยแบบถ้าให้ฟรีก็คือมันดูน่าเกลียดอ่ะแม่ต้อง ไปซื้อที่ดิน
อืม สวัสดีครับคุณคุณใครใครครับนั่น
โอ้โหยมีคนช่วงนี้ฮอตฮิตจังวะ
กด วัด กดวาซัน
มีคนต้องการตัวผมจัง พี่พวกต้องมาฝึกลง แอล อี ได้แล้ว
เขาชื่ออะไรอะอมช่วยพี่อ่านหน่อยดีกว่า
ไหนอะพี่
ในไลฟ์ในใน
ในในไหน
stream
ไปดูว่า
ขอบคุณมากไหมช่วยแชร์เผยแพร่ศาสนาออกไป
อะไร
โยโย่
อะไรอ่ะ ขด ขดวัสันอะ
กดวสันต์
อะไรอ่ะกดกดกดวัสัน เหรอ
ผมอ่าน ผมอ่านไม่ได้ครับโทษทีครับผม
ผมไม่รู้จริงๆว่า เค เอ็น นี่เป็นตัวอะไรกอไก่หรือตัวคอควายหรืออะไร
เค H K H กอไก่นะมา
เออ K K N
คอควายนั่นแหละประมาณนั้นนะ
กด กดวัสันเหรอ เออชื่อมันแปลกๆถ้าอ่านแปลก
ใช่แล้วครับผมเองผมเองนี่คือใครครับผมเอง ขอบคุณวลินนะครับ
ๆเชโล
เล่งอี้
เชโล ย้ำนามสกุลด้วยนะ <laughs>
<laughs>
นามสกุลผมเหมือนจีนนะนี่ เล็งอี
คุณวสันต์ที่ถามเรื่องบัฟอะ ที่ถามเรื่องบัฟ อุ๊ย โอ้ย
เป็นไงพี่อ้าวไม่ทำบัฟที่หกทีเหรอ
ฮะ
ยังไม่ทำยังไม่ครบหกบัฟทีเหรอพี่
ยังยังแม่งวันนี้ไม่ได้เวลอะถ้าเวลก็ครบแล้ว
อ้าวเสียดายจัด
ที่ถามผมเรื่องบัฟถามบัฟตอนไหนวะ โอมก็ถามบัฟผมตอนไหนวะ ถามเรื่องบัฟผมตอนไหนวะ
ยังเลยเขาถามในอันนี้เปล่าในแชทไอ้ ว่างเปล่าไอ้แชทไอ้นั้นอะ เยส สามห้าสี่สิบเจ็ดสิบ
โอ้ยต้องแปดสิบแล้วจะสุดแล้ว
โอ้โห เพิ่มมาสิบสองหน่วย
หืม เยอะจังวะ
เพิ่มมาสิบ ถ้าแบบไม่ใส่ท่ออะพี่แล้วมาใส่ท่อเพิ่มสิบสองหน่วย แรง จะได้ซื้อมาใส่
โอ้โอ้ยสวัสดีเก้าคนดูโอ้โหเยอะจัด อย่างตื่นเต้นนะเนี่ย
สุดจัด
มาวิ่งด้วยกันได้นะครับ ว่าไงบลิก เฮ้ย อ้าวเฮียแล้วเฮ้ยไอสัตว์ออมทำไงดีวะ
ทำไมอะพี่
แม่งไอ้เหี้ยกดเจว่ามาอยู่ข้างบน ไอ้นี่มันแจวูเว้ย อยู่บนรถเมล์ เอ้ยไม่ใช่รถรถรถไฟฟ้าข้างบนอะ เหี้ยโคตรหลอนเลยกู
โอ้โห ไอ้เหี้ยแม่งรีรีเองไปสองทีได้ ได้ออฟสามห้าสี่สิบเจ็ดสิบอะ ท่อ
คุณอดิศักดิ์อดิศักดิ์อย่างงี้นี่เครื่องกระกระท่ออยู่นี่นะ โอ้เขาไปกันไหนตอนไหนแล้ว โอ้ มาวิ่งด้วยกันได้นะครับสวัสดีสิบคนโด โอ้ย
ปล่อยเทพเทพไปก่อน
ตัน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 แตนแตนแตนโอ้ ตัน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 
ลง แอล อี ผม
ยังสวยอะครับ แม่ง ยังห่างไกลเลยโทษทีเพื่อนๆแม่งกดเจไปอยู่ไอ้นี่มันรถไฟฟ้าตรงแจวูอะ คนตีนชิบหายเลย
เออ เอ้ย
อ้าว เอพีหมด
sorry สี่แสนเฮ้ย บ้านนี้สี่แสนเย็ดเคสวยจัด โอ้ โห ไอ้เหี้ยห้องนอนห้องเดียว
โทษทีครับเพื่อนเพื่อ ไม่ตกเลยคัช ตึ๊ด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 